ที่กิ่งไม่รู้จริงๆว่าแฟนอยากกินเมนูนี้แต่ว่าแอบสังเกตเอาถ้าเขากดไลค์แสดงว่าเขาต้องอยากกินมาทำปลาทูทอดผัดใบโหระพาตามเชฟอินกันดีกว่าค่ะใช้เป็นปลาทูนึ่งตามเชฟอินเลยนะคะแล้วก็ล้างเมือกเขาออกค่ะดึงก้างดึงอะไรออกให้หมดเลยนะซับน้ำหรือว่าไปผึ่งให้แห้งนะคะหลังจากนั้นก็มาทอดกันค่ะใครจะไม่ทอดก็ได้นะ เราทอดปลาทูได้ที่แล้วเราก็มาเตรียมผัดพริกกันค่ะกิ่งเอาพริกแห้งพริกสดกระเทียมไปปั่นแล้วก็มาผัดนะคะเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะปรุงทุกอย่างให้เหมือนกับปีกไก่ผัดใบโหระพาเลยนะคะแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะแต่ว่าจะใส่ปลาทูทอดลงไปคลุกเคล้าทีหลังนะคะแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะกลัวมันจะเค็มแล้วค่ะเมนูปลาทูทอดผัดใบโหระพากินกับข้าวสวยร้อนๆบอกก่อนว่าเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ
อยากกินมานานแล้ว อร่อย ขอบคุณนะอ้วน